ต้องยืนยันว่าวันนี้รู้สึก happy นะครับ ทุกท่านได้ฟัง การประชุมเนาะซึ่งผมเนี่ยถูกบังคับให้ฟังไม่ฟังไม่ได้เพราะไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย เราเคยคาดหมายว่าเราจะเจอคำครหาที่ไม่น่าฟังจากพรรคอย่างภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมากกว่านี้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณประชาธิปัตย์เนี่ยมีคุณจุรินทร์คนเดียวแล้วก็พูดผิดแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้รู้ตัวหรือยังว่าพูดผิดนะครับ พลังประชารัฐเนี่ยไม่มีใครมาเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีใครเข้าประชุมแล้วก็ไม่มีใคร ลงชื่ออภิปราย เก้าอี้โล่ง ภูมิใจไทยเนี่ยก็คือท่านภราดรอภิปรายท่านแรก และไม่มีใครอภิปรายเลยนะฮะแต่สังเกตภูมิใจไทยไม่สังเกตภราดรนะคุณภราดรพูดว่าเห็นใจนะน้องๆ เข้าใจนะคนที่ครอบครัวอยู่ในเรือนจำ คือยังไม่แย่นะแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ แปลว่าเห็นด้วยกัน แต่ไม่กล้าโหวตให้ยังไม่พร้อม ลองเหรอ อย่างน้อยไม่โดนด่าแล้วกันนะกลัวโดนด่าอยู่ ท่านธนกรพูดอะไรวะลืมแล้ว ธนกรอ่ะที่ประท้วงไม่ตอบอ่ะ
คนจะไม่พอใจคนจะไม่พอใจ
ท่านธนกรบอกว่า ถ้านิรโทษ112จะมีคนไม่พอใจก็คือพวกเมื่อเช้าตรงนั้น แต่ว่าเห็นใจนะน้องๆใช่ไหม เห็นคือไม่มีคำ ไม่ดีต่อเรา แต่เตรียมใจมานิดหน่อย
พูดดี พูดดีแต่จะโหวตให้ไหมอ่ะ ไม่โหวต
เพราะฉะนั้น ผมยังตั้งข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งพี่น้องสังเกตนะ วันนี้สสพรรคเพื่อไทยอ่ะ
อืม
พูดดีทุกคน
อ่า
พูดดีทุกคนเอาเฉพาะพูดก่อนนะท่านอดิศรท่านอะไรสินธุไพรชยาภาสินธุไพร
อ่า
จำไม่ได้นิพนธ์ขอเสียงปรบมือให้ท่านสสเพื่อไทยก่อนนะครับ ไม่ตก
ไม่ประเด็นคือเขาอยากตบให้แต่พอประธานเนี่ยปิดประชุมเนี่ยมันเลยกลุ่น
มันก็กลุ่มดีกว่ามันเป็นอะไรวะ
เออ
แต่ว่า คือถ้าพูดเอาดูจากคำอย่างเดียวนะ เอาดูจากคำอย่างเดียวอย่าดูการเมืองก่อนหน้านี้นะพูดอย่างนี้มันบวชแน่นอน
อ่า
คำทุกคำที่ออกจากปากเนี่ยมันคิดเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าสสในสภา
อ่า
ไม่ได้คิดต่างกัน
ครับ
แต่ส่วนจะโหวตไม่โหวตขึ้นอยู่กับอะไรว่าเป็นการ
ขึ้นอยู่กับ real politics
อ่า
ฮะอ๋อคือคำที่ไม่ได้พูดเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณเตรียมจะพูดกับสสว่าอะไรแล้วคุณสั่นจนคุณลืมอ่ะ
ข้าว เศร้า เกา อะไรนะอ๋อคือจริงๆมีอีกประโยคนึงก็พูดไปแล้วบอกว่าจริงๆปัญหาของไอ้112มันไม่ได้เรื่องภัยความมั่นคงเลยหรอกปัญหาของ112มันอยู่ในตัวกฎหมายเองนั่นแหละ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่เหตุผลมันไม่ได้ไม่เข้าใจกันเหตุผลมันเข้าใจแล้วจากคำที่มันออกมาจากปากเขาอ่ะส่วนโหวตไม่โหวตมันก็มี
อืม
อะไรเยอะกว่านั้นนะจริงๆโหวตแม่งจบไปวันนี้ดีนะ
ดิวใช่ไหมเป็นคนที่ชอบศัพท์ยอดฮิต
ใช่
ดิว
ทีนี้ผมไม่รู้ผมหวังมากไปไหมนะผมขอมองโลกในแง่ดีอีก7 วันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพูดแค่นี้แหละคือ ทุกท่านครับเราไม่ต้องการเสียงสส250 เสียง ให้โหวตให้เรา อะไรนะ เราไม่ต้องการสสให้ถึง250เพื่อที่เราจะผ่านไม่เป็นไรไม่จำเป็น ถ้าสส490 คนงดออกเสียง แล้วมีสสคนเดียวโหวตรับเราผ่านเลยนะ ถูกไหมวะ
เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ถูกไหมวะ
เดี๋ยวเช็คให้แล้วกัน วาระหนึ่งมันไม่ต้องใช้กึ่งหนึ่งใช่ไหม
เขาไม่ได้จะเอาข้างมากของสสที่มีอยู่เขาเอาข้างมากของคนที่ลงมติ
อ่า
ใช่ไหมใช่
อ่า อ่า
เราไม่ได้ต้องการให้เขายอมรับการนิรโทษ112เราต้องการแค่ ถ้ามึงไม่กล้ามึงไม่ต้องออกเสียง
อ่า
ครั้งหน้ามึงไม่ต้องเข้าประชุม
อ่า
คนกล้ามีอยู่ว่ะ
มีไหม
มี
อ่า
จะมีคนรับสักเสียงหนึ่งไหม จะมีคนโหวตรับร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนสักเสียงไหม
พรรคอื่นน่ะเหรอ
มึง
กูรับอยู่แล้ว พรรคแกมรับอยู่แล้ว
โอเค
เอามีละเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะ
ใครไม่กล้าสสคนไหนไม่กล้าครั้งหน้างดออกเสียงหรือไม่ต้องเข้าหายไปเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวแจมรับให้
ให้หนึ่งคน
อ่า
แค่นี้พอผ่านแล้ว
รับหนึ่งคนก็ผ่าน
ดีไม่ดีฟุกด้วยมา พูดแค่นี้แหละ
ครับดังนั้นแปลว่าสรุปที่เราพูดนิดนึงก็คือว่าครับจะไม่
ครับ ครับพี่ซี
อ่า หรือว่าเราอย่างนี้ดีไหม วันพุธหน้าใครไม่กล้าโหวต วันพุธหน้าสสคนไหนไม่กล้าโหวตก็มานั่งกับเราที่นี่เลยดีไม่ดี ไม่โหวตอยู่แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปมานั่งอยู่กับประชาชนตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องไปเสนอหน้านะครับ
ไม่ต้องอย่ามาโหวตค้านไม่ต้องเข้าไป
ไม่ต้องเลย นะฮะ
ถ้าไม่กล้าไม่ต้อง
แล้วคุณพิเชษ ก็จะสบายใจเพราะปิดประชุมเร็ว
จะได้กลับ องค์ประชุมต้องครบ
องค์ประชุมต้องครบ
ไปเซ็นชื่อ
ไปเซ็นชื่อไว้ก่อน
แล้วไม่ลงมติก็ได้หรือลงมติงดออกเสียงก็ได้ ใช่ไหม หวังมากไปตัว
นะครับ
ไปนะ
หรือเราจะต้องหวังให้สสพรรคประชาชนไปเที่ยวไล่บอกสสฝ่ายรัฐบาลว่าไม่กล้าไม่ต้องโหวตไปกระซิบแบบนี้พี่แจม
เอามา
ครับมาพูดหน่อย
พึ่งป๊อปป๊อป
พี่ป๊อกพี่ป๊อก คุณปองถ่ายคลิปอยู่เอามาคุยหน่อย
คือมีคนถามว่า รู้จักกับสสแจมเหรอ คือไม่รู้จักคือเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันใช่ไหมไอ้พวกคดีต่างๆทั้งหลายเนี่ยไอ้เนี่ยเป็นทนายไปเยี่ยมที่คุกไปแล้วกันนี่
พี่ป๊อกมา
ไม่ใช่อะไรกูไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ให้พูดนะครับสส
สวัสดีค่ะ
เอาสักหน่อยสักหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้มาครบอันนี้ภาคใต้อันนี้ภาคอีสาน ไม่มีเอาเหนือกรุงเทพแล้วกัน ไอ้กรุงเทพเหนือจะกรุงเทพเหนือสายไหนกรุงเทพเหนือ
ปริมณฑลอยู่นี่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะจริงๆจะเป็นผู้ได้รับ ผลกระทบจากการปิดประชุมเพราะว่าเป็นแบบคนที่ต้องพูดคนถัดไป คนที่ทำหน้าเอ๋อนั่นก็คือแจมนะคะกำลังแบบเตรียมแบบ จริงๆจริงๆที่เสียดายวันนี้ก็คือจริงๆของแจมวันนี้เตรียมจะอ่านจดหมายของ